ที่ <c oughs> <c oughs> ทุกบัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดข้าพเจ้านายสุวิสิตกันจาหัสหนึ่งห้าสี่ขอถวายเสียงสวดสาย,ยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็น <c oughs> พุทธบูชาธรรม,มบ,บูชาสังฆบูชาและอจริยะบูชาแด่ผู้บา,าอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระดึกได้มีสมาธิจดจ่อในอขระพยัญชนะในบทสวสดอย่างตั้งด้เถิดหนึ่งบทสวสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาลาขจันดุเทวดาสัทธมังมุลิรชาชศั์สุนันตุสขมมกทงังสัเกเคกามีจารูเปยสิริสิคราตเตจันตลิเควิมาณีทีเปรเัตทจคามีตารุวะนาคานีเคหาวัตุมหิเตเตภุมมาจันตุเทวา ชลธะราวิสมียขะคันทพนาคาตทันตาสันต um ิเกยังบุนิวะราวัจนาสัทบูมีสุนันตุธรรมะสวัณกาโูอายมัะิทันตาธรรมสวรณกาโูอายมัตทันตาธรรมะสวรณกาโูอายมัตทันตาสองบทบูชาพระราตนีไตรอิมีนาสการีนะพุทธังอภบิูชยามะอิมีนาสการีนะธรรมังอภพิปูชยามะอิมินาสการีนะสังฆังอภิภูชยามะสามบทกราบพระราตรยอรหังสัมมาสัมพุทโธปะคะวาพุทธังปะวันตังดิวะพื้น สวั está, women, สด <Jean> ิ no ์ค่ะโตพระกตาธรมโมธรรมังน้มารสามสุปฏิปันโนพระวัตโตสาวกสังขูสังฆน้ำเนสาธุสี่บทสวดน้ำมกาสิทธิคาถานโมตัสสะพระวัตโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวัตโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวัตโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปัตะพุทธังสระนังกฉามิธรรมังสระนังกฉามิสังฆังสระนังกฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังกฉามิทุติยมปิธรรมังสละนังกิ ตัทเทยมปีสังคังสละนังกระชามิตาเทียมปีพุทธังสละนังกระชามิตาเทียมปีธรรมังสละนังกระชามิตาเทียมปีสังคังสละนังกระชามหกบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสระนังอัญงพุทโตมีสระนังวรังเอเตนะสัจวัจจินะโศทิมีมณฑูตสัพปทานนัตถิมีสละนังอันยังธรรมโมมีสละนังวรังเอเตนะสัจวัจจินะโศทิมีมณฑูตสัพปทานนัตถิมีสละนังอันยังสังโฆมีสละนังวรังเอเตนะสัจวัจจินะโศทิมีมณฑูตสัพปทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมีสุตังเอกังสมยังพระวาสังเกตสุวิหารฤทิกับปิระวตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเกตนะสัติีปจจมัตเตหินพิกุลสเตหิสัตเทหิวะอรหันเตหิทัศนิจะโลกธาตุินสัตเทวตาเยปุเยนะสเนิปติตาภิติพระกันตังทัศนายะพิกุสกัจจัตถภูตจุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนาติตะตังโหสีออยังโขพระวาสังเกตสุวิหารฤทิกับปิระวตุสมิงมหาวันีมหาตา พิปูสังเคนะสตีปัจจามตเตหิพิภูสเตหิสัเ,สเสปหิวอรหันเตหิทัศหิจะโลกัตตาตูหิเทวตาเยปุเยณะสันิปฏิตาหนติพระกวันตังทัศนายะพิภูสักจะยานูนะมายัมปิเย,ยนะพระกวาเตนุปสังกมือย,ยามะอุปสังกมิตวะพระกวาตสูสติเ,เกปาเจกขถาภาษายามติอัตโคตาเทวตาเสย,ยัทธาตีนามะภา,วาลวะปุริโสสัมาติตังวาพาหังภาษาเรียกภาษาธิตังวาพาหังสมิเชยักอิวะมีวัสุทาวาเสยสุ เทเวสุอันตระหิตาพระกวตูปุรโตปุรตระหังสุอัตโคตาเทวตาพระกัวตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังติตาภูเอกาเทวตาพระกวตูสนิเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมินเทวกายาสมากตาอาคตตมหอิมังตมาสมยังสติตาเยวะอัปราชิตาสังติอัตคูอัปราชเทวตาพระกวตูสนิเกอิมังคถังอภาสิีตัระทิขวูสมารหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกะมกังสุสารตีวะเนตานิขะเชตวาอินทริยานิรักขันติปฏติตาติอัตโคอปราเทวตาพระวโตสถิเกอิมังคถังอภาสิเชตวาคีลังเจตวาปรีถังอินทคีลังอหัจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาราชกุมตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาพระวโตสถิเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตฆมิสันติอภายภูมิงปหายะมนุสังเทียงเทวกายังปริภูรสันติติ อตะโคปะกวาพิคูอามันเตศยคูเยนะพิกวีทัศสุโลกทาโตสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะพิคูสังจะเยปิเตพิกวีไอหินสุงอติตามัทฐานังอรหันโตสมาสมุทาเตสมปีปะกันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเออหิสุงเสยยะธาปีไมหังอิตารหิเยปิเตพิกวีพวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสมาสมุทาเตสมปีปะกันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เจอยะทา,าปีติไมฮังเอตระหิอจิกิดสานิพิฆเวเทวกายานังนามานิกิตติสานิพิฆเวเทวกายานังนามานิเอศิสานิพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุนาัาสาตุกังมานสิกโรธาภาสิสานิติเอเวมันเตติโเกเตติปิคูพัพวตโตปัจจโสสุขกวาเอตัโว,วจักรสิโลกรรม,มนุกัตสามิยะตาปุมาตัสสิตาเยสิตาคิริขภรังปะหินตตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาที่สัมปุนูโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา เปโยปจัตเตยัตตาวะนีกับพิระวัตวีโตอามันเตยิสถาสาวกีสานิลตีเทวกายาอภิกตตาเตวิชานัฏัพพิโคโวเตจอาตตาปรมักรุงสุตวาวุทัสสะสานังเตสัมปาตุระหังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสยานะทัศนังอเปเกย์สตามัทคุลสหัสังอัตสตาริงสตังเอเกยสหัสานังอามนุสยานะมัทสุงอเปเกยนันตะมัทคุลทิสาสภาภูตาอหังปัญจะสพังอภิญญายะ วะวะคิตวานันจจตุมาตตอมันตยิสัทานาวเกยาสเนีระเตเท,ทวกยายา,า,าพิกตาเตวิชารถาพิกวบเโวหังกิตยิสานิขิราหิอนุปุะโสัตตะสหัสสาวยาขาภุมมากบิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวัน,ตวนโตยะสเโนูโมทมานาพิกามงพิกุนังสปปมุติมังนังชาสหัสสาหิมวตายาขาน,านันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันณวันโตยะสเโนูโมธมานาพิกามงพิกุนังสมุติมวนัง ส,ตสาตาคิราติสหัสสายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนธรทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติมุนังอิเจเตโซละสหัสสายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติมุนังเวสามิตาปัจจสตายกขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติมุนังภูมิิโรราชาคหิงูเวปุระสานิเวสังพิญยนังสตะสหัสสังยคขานังปะย รูปปาสติคุมพ hmm. ิโรราชกหิปโสรปกัสสมาธินั่งปุริมันจัติสังราชาทัตตาลโธปัสสติคัฏฐพนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาพระขวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนบันโตยาสสิโนโมทมนาภิกขมงภิกุนังสมาตินั่งถ้าขิงนัญจัติสังราชาวิรุณโธตปัสสาสติคุมปารทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาพระขวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนบันโตยาสสิโนโมทมนาภิกขมุง ปัจจิมัญจาที่สังราชาวิรุปโภโคปัสสะสตินาขะนังอธิปติมหาราชยะสัจิโสปุตตาปิตัสสะพะโมอิทัณามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัจิโนโมทัมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวะนางปุตตาราชติสังราชาอุเบโรตสปัสสาสติยะคะนังอธิปติมหาราชยะสัจิโสปุตตาปิตัสสะพะโมอิทัณามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัจิโนโมทัมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวะนางภุริมาที่สัง ท่าตารัตโธท่ากินีน้วิรุณาโกปัจจิเมนาวิรูปโกภูเบโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธันละมานาอัตถังสุวรรณีกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโรทาสาอาคูวันจันิกาสถานมายากุเตตุเวเตตุวิปูจะวิปูโตสังหจันทโนกามเสตโทจักินุมันทุนิมันทุจักปานาโทโอปมันโดจักเทวสุโตจมัณฑลิกิตาเซโนจักันทะฟโหนโรราชาเนโนสะโพ อาภูปัญจศิโคเจวะติปารุสุริยวัชชาเอเตจเดจาราชโนคันทภาสหราชุพิโมทมนาธิการมงคพิกุณังสมิติมณังอธาคูณาภาษานาคาเวซาลาสหันตจักรกัมรัตสัตระอากูปายาคาสหยาธิิยามุนาพระตัตถ h จักอากูนาคายาสชิโนเอราวัณโนมหานาโกโสซปะคะสมิติมณังเยนาคาราเชสหัสหานันติทิพาติชาปะกิวิสุทธจัคคู เวหายะสาเตวะนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามสิสุปนาตคิมมมากาสิพุทโธสานาหิวัจหิวปวหิยตานาคาสุปนาสานะมะกังสุพุทธังคิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิติตาพาตโรวัสวัตเสเตอิทิมตูยะสัสนุกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวขสาเบปจิติสุจิติจะปภาราทูนมุจิสหสตัญจาริปุตานังสพเวโรจนามกา ชนหิตาวาพลิงเสนังราหุกระทะมุปาขมุงสมโยธานิพัตันเตพิคุณังสมิติมุนังอาปจัตเทวาปัทวิจะตเตโชวายโยตถาคมูงวารุณาวารุณาเทวาโสมุจจะยัสาสังหเมตตากรุณาการิกาอาคูเทวายัสสิโนทัศตีทัสตากรยาสัพพินนตตวันนิโนอิทิมโติติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิกุณังิติมนังเวนตูจัตเทวาสังอสมาจะุเอยยมากันทัสูปนิสาทวจะทมา ปุรักิตาสุริยะสูปฏิสาเทวาสุริยะมาภูปุรักิตานักขตานิปุรักิตาวาอาภูมันทวะลาหากาวัชุนังว,สวสัชโบเศโตสกูปะคาปุรินทะโตทเิเตทัสถากรยาสเพนนันตตะวนันิโนอิทิมันโตูชิติมันโตว,วันนันโตยะสัชนณูมุทัพมานาพิกามงิคุณังสมิติมณังอาทาัทภูสาภูเทวาฉละมัคคิสิคา,า,าริวะอริทกาเะโรชาเจอุม,มาอุพันิพานิณูวาลิมาสหาธรรม,มาจัตอจุตตาจะอานิชกาสุเรยะรุจิราอากูอากูวัชวะ เนสิโนทัศเตทัศทากายาสปีนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุทมนาพิกมุงพิกุนังสมิติมวังนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมารกิธาปตูสิกาอากูอากูปโนปตูสิกาอธากูหารโยเทวาเยโลหิตตะวาสิโนปรคามหาปรคาาอากูเทวายัสสินโนทัศเตทัศทากายาสปีนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุทมนาพิกมุงพิกุนังสมิติมวังนังสุกาการุมหาอรุณาอูเวคณัสสาสหะ ุทาตไคหาปามโาอคูเทวาิจขนาสถามตาหาละกชามิสกาเจริสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติท่าเตษีทาสถากายาสพนตะวันนิโนทีิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสิโมตทัมนาปิกมุงมุกุนังสติมุนังเคนิจาสุติตายามากัตกาจะยญสิโนสพิตกาลามาสิทาโชตินามาจะอาสวะนิมารัติโนอคูอัทคูประนิมิตาทเตีทาสถากายาสพนตะวันนิโนที่มันโตชุติ โทมทมนาปิกมกมุงปิพุนังสมิติมนังสัตเทเตเท,เทเว,วนิกายาสภินานตะวนันยนูนามันวะเยนะาอาคันฉุญเย,ยจันเยติสาสหาปะปัุทาชาติมักกิลังโอคตินะมานาสวังทักเคมูคตารังนาคังจันนวะอสตาติตังสุพรมาปรมตัตโตจะอุตตาอิทิมโตสหสะสนังกุมาโรโอติโ,จโาาสจัตโสปะคัสปิติมนังสหสันสภพมาโลการังมหาพรหมภิกติตติอุปป,ปันโนจิติมันโตพิสมากายโยยะส,สิสุ ทัศเศรษฐอิสราอาภูปเจกัปวสวรติโนตีสัจมาฉะตัวอาคารนิโตปริวาริโตตีจัสมเพออภิกันตีสินเทเทเวสัพพมเกมารเสนาภิกามิปัสสากันหัตสัมติยังเอทาคันหัตถพันธะราคินะพันธะมะตูสมันตาปริวารีถามาวูมุขินตาโคตินังอิติตถะมหาเซโนกันหะเซนังอเปสยิปานินาตะละมหัจฉะสรังกาตะวานะเิระวังยะถาพะวุฒิภูมิโคลทนายันโตสวิชุโภตถาโสัจจิภาวปติ สังประตูอสยังวสิตันจะสัพพังอภิญญาญาว่าวิกิตวานจะกุมาตะโตอมันตาญิสัทธาสาวกีศาสนาเลติมานาจนาพิกาเตวิชานาถพิการโวเตจะอาตัปปะมะกะดุงสุตวาพุทธกษ์ศาสนาวิตาราชินีปะกามมงเนสังโรมปิอินเชยุนสเพวิจิตสังขมาพะยาติตายยัสสินูมุธันติสัานุตินสาวกาเตยชินีสุตติแตกบทสวดธรรมจักรปวัตนสูตรอีบเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาพาลานณสิยังวิหารปฏิอิศิปัตตานี มิกาธายีตัตระโคปะกวาปัจจวัคคีเยปิคูอัมันเตสิทีว่มีพิกเวอันตาปะพะชิตเจนะเสวิตปะายโยจายังการเนสุกามาสุการิมิกาณิโยโคอินุคาโมโธตุชนิโกอนาริโยอนัตตสันโตโยจายังอัตถกิละมังานโยโคทุโขอนาริโยอนัตตสันโตเยเตเตพิกเวอุปูอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเจนะอภิสัมปทาสักุกรณียนะกกรณียาปสมายะอปิญญายะสัมปุทายะนิพพานายะ สวัสดิ์ติกัตมาจะสาพิกเวีมาชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรรณียนะกกรรณีอุปสมัยะอภิญญายัสัมปุรายะนิพพานายะสัมวัตติอายะมีวะอริโยวัฒนกูมารโคเสยติตันสมาธิิสมาชังกปูสมาวาจาสมากรรมโตสมาชิวุสมาวายมุสมาสติสมาสมาธิอายังโกษาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรรณียนะกกรรณีอุปสมัยะอภิญญายัสัมปุรายะนิพพานายะสัมวัตติ อิทังโขปนะพิเกเวทุกขังอริยะสัจจันติปิทุกขาราติทุกขามะระันปิทุกขังโสกัปริเทวะทุกขโทมันสุขายาสปิทุกขาอภิเยนิสัพโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิฉันนละปฏิตัมปิทุกขังสัจจินะปัจจุปปัจจุปาทานะกันธาทุกขาอิทังโขปนะพิเกเวทุกขะสมุทโยอริยะสัจจยาอย่างตัณหาโภโนภวิกานันทิราคาสหคตาตัตระตตระพินันทินีเสยญาทิทางกรรมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอีทังโขปนะพิเกเวทุกขนิิโรรธะอยสััจจง โยตัสายเยวัตันหายะอเซสาวิราฆะติโรตัวจารโภปติมิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปะนะพิกเวทุกขนิโรธัการไมนีปฏิปทาอริยสัจจังอยะยมีวริยออริโยอัตทังทิโคมะโคเซยะทิถังสมาธิติสมาสังกาโผลสมาวาจาสมากรรมโตสมาชิวะสมาวายามสมาสติสมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติมีพิกเวอุเพอนันทสุเตสุธรรมีสุจักขุมุตตปะฏิญันต์ทปปฏิปัญญาตปปฏิวิจาวทปปฏิอโลโกตปิทัปิปัง ทุกขังอริยสัจังปาริเยญาณติเมพิกเวภูภียานุสุเตสุธรรมสุจักุงุทธปฏิยานุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิอรโลโกอุทธปฏิตังโุงปริทังทุกขังอริยสัจังปาริยญาณติเมพิกเวภูภียานุสุเตสุธรรมสุจักุงุทธปฏิยานุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิอรโลโกอุทธปฏิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวภูภียานุสุเตสุธรรมสุจักุงุทธปฏิยานุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิอรโลโกอุทธปฏิตังโุปฏิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจัง ปุเพนนุสูเตสุตเธมสุจักกุงทัปฏิยานังตัปฏิปัญญาตัปฏิวิชาวัปฏิอโลกทัปฏิตังโกปนิธังทุกขสัมพุทโยอริยสัจจังปิญญานิมีทิเบปุเพนนุสตรเตสุตรธรรมีสูจักกรุงทัพปฏิยานังทัพปฏิปัญญาทัปฏิวิชาตัปฏิอโลโกทัพปิอิธังทุกขนิโรธโอริยสัจจัง สัิกาตัปปิมพิเวปุเพนะนสุเตสุมสุจักงทัปปะิยานังตัปปะิปัญญาตัปปะิวิชาตัปปะิอโลโกตัปปะิตังโคปนิทังทุกขะนิโรธอริยสัจังสัิกาตัปปิมพิกเวปุเพนะนสุเตสุมีสุจักงัปปะิยานังตัปปะิปัญญาทัปปะิวิชาวัปปะทิอโลโกตัปปะติตังโคปนิทังทุกขานิโรธาามีปฏิปท พวีตับปฏิมีพิฆเวภูเพานุสุเตสุธมเมสุจักงูทัพปฏิยานังทัพปฏิปัญญาวัทัพปฏิวิชาวัทัพปฏิอโลโก้ทัพปฏิตังโกปฏิตังทุกานิโรตัคขมิยิปนิปทาอริยสัจจังพวีปันตฏิมีพิฆเวภูเพานุสุเตสุธมเมสุจักงูทัพปฏิยานังทัพปฏิปัญญาวัทัพปฏิวิชาวัทัพปฏิอโลโก้ทัพปฏิยาวกีวันจะมีพิฆเวอิมิสุจตุสุอริยสัจเจสุอวันติปริวัตังทวันทัศการังยตาปุตังยตัญตัณสันนัสุวิสุทัังงอโหิิวววตกเ สติวัเกกสมากสัพพมกสัตมรมนิยาชายะสตวัมนุสายะอนุตังสมาสัติอดิสัมพุตปัจจสิยะตูจโมีที่กบอมีสุจตุสุอรยะสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวทัศการังยะาพุตัยนะกันสวิสุตังอโสิยาหังปิเวสติวัเกโรเกสมาลกุสพมเกสสมณามณิยาประชายะสติวัมนุสายะอนุตตรังสมาสัมปูติอิสังพุนะ เมธัสนังทัปปะติอกุปปาเมธิมุติอายะมันติชาตินติธานิคุณพระโวติอิทธะมวจักพระกวาอัตตมะนาปัจจวัคคียาพิคุณพระกัตโตภหาสะตังอภินันตุอิมัสมินจัปปะนะบุญยากรัตน์สมินปิญญามณีอายะมัโตโุณทัญยสักวิระชังวิตัมมะลังธรรมจักรุงรัปปะติยันติสมุทยะธรรมังสัพตินิโรธธรรมันติปวัตเตติจะปปะกวาธรรมจักรีภุมาตีวาสัทธมนุสสาวิสุทธิ์เอตัมพระกัง สิปัตานีมิกระทายยนุตตลังธรรมจักกังปวติตังปปิวัติยังสมณีนวาระมีนวาเทวีนวามาเีนวาพมุตาวากนังสิวาโลกสมิติมานังเทวานังสัตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสันุสามสุจตุมหาราชิกานังเวานังสัตังสตวาาวติงสาเทวาสัธนุสามสุนาวติงสานังเวานังสัตังสตวายามาเทวาสันุสามสุยาวายามานังเทวานังสัตตัสุตตะวันตุสตาเทวีวัสสธรรมน พระนีมิตรวัสวัตตีเทวาสาัทธมนุสสาวิสุปัณณีมิตรวัสวัตตีนางเทวานังสัทธังุตวะพระมกายิกาเทวาสาัทธมนุสสาวิสุทีตัมพระกวาตาภลานสียังอิติปตัตนิมิกเทเยนุตรังธรรมจักรังปวัติตังอปฏิวัติยังสมณีนาวาพระมณีวนาวาเทวีนวามาเรนาวาพระมุนหวาเกนะ์ิวาโลกวชิณิอิทิหะเตนะขณีนะเตนะโมุตเตนะยาวะพระมาโลกาส,สขขขขัทโตสัตโตอาภูกคัคคจิอาญจะทักษะสังหสีโลกธาตุสัม Sampakampi, sampaweti, sampak apamanu, cauraru, upasuk. Oke, okay, patulamu, si, atikami, wak, tewanang, tewanukawang, atapu, pakawa, utanang, utanesi, anjasi. Wata pu, ku, tanju, anjasi, wak, tapu, ku, tanju. ิติปิโสรวาอรหังสมาสมุทโตวิชาจรณัมปนนสุตโตโลิตะนุตโตปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสังพุทโธตปวาติสิทธรมานุสติสวาตปกาตาธโมสัมติโกกาลิโกเอหิปสิโกอนิโกปจตังเวทิตโวิญญหิติสิเิดสังขานุสติสุปติปนุปกาตาสุปฏิปนุปกาโตสามกสังโฆอุชุปฏิปนโตสาคกัโยาะปฏิปนกาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนกาโตสาวกสังโฆยาจะทางตาริปุริสายุคานิอัตา อิส e ra so ัพพะคะวะโตสาวกัส so ังขูอเมญุปังเมญุทักขิญเมญุวัญชลีจักขิญวานุตตังคุณยักขิจตังโลกัสสินติคุณยักขิจตังโลกัสสติสิบสามพระคาถาชินมัญชนชยานาคตาพุทธาจิตตวามารังสวาหันังกัตตุสจจาสะพังรัสังเยปิบินสุนาราสภานตานังการาทะโยพุทธาธวีสตินายกาสเพปติติตังมัยหังมัตเถเกเตมุนิสราสีเซปติโตมัยหังพุทโธธรรมูทวิโรจดี สังโคปติทิโตมหังอุเรศพุทธนาการโรมฮาเตเยมีอนุรุตโตสาริปุตโตทักกินีโคธันยูปิติภารัสสมิงโมคารานจาวามักกีทักกินีสัววณีมหังอาซูอนันทรามูราอัสโปจัมหานาโมูอุภาสุว่ามัสโตรเกย์เกย์โตปิติภารัสสมิงสุริโยวะกุพันกาโรมนิสินุนสิริสัมปันโนโสผูโสผิโตมุนิปุลกบูขุมารัสโปเทโรมเหสีจิตตวัตโคโสมหังวัตานีนิจังปฏิถาสิกุนาการโรปุโนอังคุลิมาโรจักอุปาลีนันทสีวดี ธีราปัจจีมีชาตานราเตติละกามมะเสภาสิติมหาเตราวิชิตาชินาสาวกามเอตาสิติมหาเตราสิตาวันโตชินุรสารเจรันตาศิลเตชินะอังคมังเคสุขสันติตารัตนังภุรตูอาสิท่าคิมีเนตักสุตตะกังท่าชักังปัจจตูอาสิวามีอังคุลิมาลักังอัทโมระปริตตจักรอาตานาติยะสุตะกังอากาสีชัฏทนังอาสิเสภาสากาลสันติตาชินานาวริสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาติตาทิสันชาตามหิรัชกุปตะวัง อาสิสาวินัยยังยดนตุอัน,นันต์ชินตา,าตีเจษวาศตูเมนสกิตเจนะสทารสัมพุทธปัญชเรชิน,นชาปัญชราม,มัจฉมีวิหารันตังมหิตตเลสทารเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุระโคนชินานุภาเวนะจตุปัตตโวธรรมานุภาเวนะทิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตระลาโดสัตมานุภาวะปาลิโตเารามิชินาปัญชลีติเจ็ส,สี่บทสวดภาหงมหากาพภาหงศาสมาภินิมิตสัมุตังตุยเมฆังอิเชตโคและเสสิมาดัง

จวานักกัตบุรังข้าวิญญาณที่ใยัตุตวจรรยนการยมัจเมสันเตนะโสมวินาจิตวามมุนโทตันติยสาปุิเตช่มังกลานิสัจังวิหายมติสัจจกวาแเคตุวาทาพิโรปตมะนังอธิยานตะพูตังปัญญาปฏีปัจจริโตจิตวามมุนโทตันติยสาปุิเตช่มังกลานินันโตปนันตะพูจักังวิปุตังมหิทิงปุตเตณเถระปุจกีณตมาปยัญโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนิโทตันติยสาปุิเตีานเชีนตังกรงวิสทุก ตันติยสเพะว่ตุตจ้ามังคลังอิตาปิพุดธจ้มังคลอัตถะายุวจะมที่นาที่นสาติมตันทีอิตวานีกับวิิธนิจุปตวานิโมขังสุขังทีมยนโรสปันดมหากรุณิโกนาโถยิตายสัพพานีนังสุริตะดมีสภาปะโตสัพโิมุตตังอิตินัสสวัชินะหตุตเจ้าจมังคลังเจ้าันโตโพธิยาบุเรักยานังนังที่พัตโนติวังตะวังวิจโยโหหิตเจ้จมังคีอปาราจิตตปัลังเกสี สุนักตังสุมงกลังสุปะังสุติตังสุิััติตังพรมัาริสุปัตตินังกายะกัมังวาจากัมังปัตตินังปัตตินังมนกัมังปฏิทิติปัตตกินังปัตตินานิตวานะลอันตตปัตตินีพระวตุทัพพมังกะลังระกันทุศพัติวตาสัพพุตานุภาเวนะตาโสตีวงตุเพราะวัตุทัพังกลังระกันตุพติวตาสัพพะตมานุภาเวนะตาโสตีวงตุตพาะวัตท ญาติวตาสติวิหาระวาตจินูทูปีเรโพธิเร,รต่หิงต่หิงตาธรรมทานีนะพะวันตุภูติการสุติมกรุณตีพระว,วิหารมันทะเลเทราสมัชฉานาวกกาศจักพิกาบูสารามิกาธนปฏิอ<ฏ>ุปัสการขามาจักเทสายนี้ขมาจักอิสาราสัปปานะภูตาสุสกิตาพระวันตุตีระาภูชาเย็นตีจาอันทศสมพระบานสังเซธาชาตาอัฐวูปปาติกาพุยาณิกังธรรมบารังเกิด ปฏิจจติสัพเพติตุกภาษากระลอนตุสังขยังทาตุจิรังสตังตมูธรรมัตราจะปุคลาสังโฆวุตุสมะโควัตอทธายะเจงใายาจัตอเมรักรตุสัตมูสมเพติธรรมจาริโนพุทธิ์ถิงสำปาปุญญยยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปัสนาวุณตุสัพเพติปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวชตุงกาเรปิมุภะวัสตุวุติภาวะสัตตานังสมิทังเนตุเมธะนึงมาตาปิตาจาระชังนิจังรักันตุตตะกังอุ ศพธาตาสิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปต่าจะมีทุกขาปยปต่าจะมีปยาโุกปต่าจะมีโสกขาหุงทุสัพเทวีปานยมุตินตุสัมปทานคุณยะสัมปทานสัพเทวีปานยมุตนตุสัมปติสิทธิยาทานังพัทันตุสัตตายะศีลังละคันตุสัพธาเพราวนาพิรปต่าหุนตุฆาตฉันตุเทวตาาฆาตสิบเจ็ดสุมังคลระคาถาหุนตุสัพังสุมังคลังละคันตุสัพปิวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุตินตุนิการตังหุนตุสัพังสุมังคลังละคันตุ สุสปังสุมากระลังรักคันตุสัปติมาตาสัพสันธัญเวนารุสผู้พาเวนาร์สุนตีวนตุนิรันตะลังสเพเพพุทธาพรปตาปจิระนันเจียังหลังอรหันตังจตีชนะอัคมันธานิสัพปโสนสเพเพพุทธาพรปตาปจิระนันเจียังหลังอรหันตจตีชนะอัคมันธานิสัพปโซสองสเพเพพุทธาพรปตาปจิระนันเจียังหลังอรหันตจตีชนะอัคมันธานิสัพปโซสามสเพเพพุทธาพรปตาปจิระนันเจียังหลังอรหันตจตีชนะอัคมันธานมิสัพปโซสี สัพพุทธาพระตาปจกันันงพลังอรหันตนะันานันจะตชนรักรรมปสเพุทธาพรัตาปจกันันจงพลังอรหันตานันจะตีชนะรักธรรมิสปสูงหกสเพพุทธาพรปตาปจกันันงพลังอรหันตานันจะตชนรักธมิสปสูงเจ็ดเปพุทธาพรัตาปจีกันนันเงพลังอรหันตานันจะตชนรักรมิสปสูงแป สัพเพพุทธาภระปตาปัจเจกันนันจะเังพลังอรันสเปินชนะครรมฐานสัพพสุังมาอุนโมิมุตตะนังนโมิมุตติยาราหุสุริยันจันทังบุญจะสุูมาอุนโมิมุตตะนังนโมิมุตติยาราหุสุริยันจันทังบุญจะสุูมาอุนโมิมุตตะนังนโมิมุตติยาราหุสุริยันจันทังบุญจะสุูมาอุนโมิมุตตะนังนโมิมุตติยาราหุสุริยันจันทังบุญจะสุูมาอุนโมิมุตตะนังนโมิมุตติยาราหุสุริยันจันทังบุญจะสุู มาอุนโมมุตตานังนโมมุตติยาราหงสุริยันจันทังมุจฉุมาอุนโมมุตตานังนโมมุตติยาราหงสุริยันจันทังมุจฉุมาอุนโมมุตตานังนโมมุตติยาราหงสุริยันจันทังมุจฉุมาอุนโมมุตตานังนโมมุตติยาราหงสุริยันจันทังมุจฉุสาธุติติปิโสวิเซเซอิอิเซเซอิไม่น่าไม่ไม่นาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธาปิปิ ยมังอาสิเนมหาสิจังกเตมาหาตถาอสิสติอสิสติธนูเจวะสเพเตอาวุธานิจักปะกภะคาวิจุณานิโลมามามีนาปุสันติปุตโตมาอัตโมมาสังกุมะอิน สัจจะพิธา,านุาขภาพแห่งความเปลี่ยนอันสมเห็นการบูชาพระธาตุนัตใจด้วยการสาิใจผสมุนพระสูตรพระประดิษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและลูกขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าและลูกจเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอมาาตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอันุโมทนาในการสวดปัญญาได้ทรมเหล่านี้เมื่ออนมุ่งเจรแล้วโปรดอัมนมวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและลูกและวัตถุมงคลพที่ตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สางสิงสร้างขึ้น ให้เปี่ยมอนุภาพแห่งพระประลิภจงสำเร็จศักดิษษ์สิทธิ์ทุกประการเทิงจังจัดนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้าแนละครอบครัวสุกสิ่งไม่ดีขอให้อ,ออกไปบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจ,จากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอค้นบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศสภาวะร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากเราจะไปทั้งปวง ผลจากความทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรู้เรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงกายทธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาและเจริญด้วยจตุรภิทพวันชัยทั้ง4คืออายุวนะันนักสุขปพลาเถรขออนุโมโทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีสาธุขอให้มีความสุข สาธุนักโมพุทธ,ธายะ